สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีการรีวงล้อเพชรแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีการรีประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ก่อนรีซีซั่นนั่นเอง และในครั้งนี้นะคะก็มีการนำชุดเก่านะคะ ชุดแรแดง สาม ชุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของตัวชุดเนี่ยจะใช้เพชร สิบ ชิ้นนะคะ ส่วนหัวแล้วก็หน้ากากเนี่ยจะใช้เพชร ห้า ชิ้นนั่นเอง แล้วก็มีในทางด้านของ skin ปืนอัปเกรดแมคค่าเลเวล สาม กระบอกนะคะ มี เอ็ม เจ็ด Unicorn นะคะ ยู เอ็ม พี แล้วก็ เอ็ม สองสี่ นะคะ และของเก่าๆเขาก็ยังไม่เอาออกไปนะคะ สามารถมาแลกได้ ในแต่ละอาทิตย์นะคะ เขาจะมีการรีของรางวัลการสุ่มครบนะคะ เมื่อสุ่มครบ ยี่สิบห้า ครั้ง ก็จะได้รับเพชรแดง หนึ่ง ชิ้นนั่นเอง และนอกเหนือจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีขายในร้านค้าแนะนำนะ รีทุกอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ชิ้นละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถกดซื้อได้โดยตรงเลย ตอนนี้ยูคีมีเพชรแดงสะสมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ จะหาประมาณทั้งหมด สี่สิบ สี่สิบ ชิ้นนะคะ เพราะจะแลกเอาหมดเลย ราคาไม่แรงนะคะ สิบ ครั้ง สองร้อย ยู ซี เท่านั้น เขามีการันตีด้วยนะ เกลือสูงสุด สี่สิบ ครั้งประมาณ แปดร้อย ยู ซี นะคะ จะได้การันตีเพชร เพชร อะไรล่ะ <laughs> เพชรแดงแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือการันตีนะ ได้มาแล้วนะคะ ได้มาละหนึ่ง ไปลุยกันต่อนะ มันคงไม่มีใครแบบว่าเกลือการันตีสูงสุดตลอดหรอกเนาะ ทุกๆ สี่สิบ ครั้งเนี่ยไม่มีทางหรอก แต่ตอนเนี้ยคิดว่า อืม การันตีแน่ๆนะคะ <laughs> อ้าว แล้วคือหมวก ปืน อู้ อันนี้ไม่นะคะ อันนี้ออกก่อน หมวก ปืน เครื่องบิน ออกเยอะมาก ขอ อู้ อันนี้มาสองเลยนะคะ ขอเปลี่ยนจากของเกลือๆพวกเนี้ย เป็นค่านิยมหรือว่าแต้มไก่หน่อยได้ไหมคะ <gasps> เบิ้ลสองอีกแล้วจ้า <laughs> อู้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ปืนสี่เลย ปืนออกเยอะมากเลยทุกคนดูดิ มาอีกหนึ่งนะคะ ไป อือหือ อ้าว มาแล้ว ในส่วนของเศษเพชรแดงนะคะ ว้าว รวบรวม สามสิบ ชิ้นนะคะ รวมจะได้เพชรหนึ่งชิ้นนั่นเอง อื้อหือ โอ้ โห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  มาทีก็แบบมาเบิร์นอย่างนี้ก็ใจชื้นขึ้นมานะคะ ตอนนี้มี สามสิบแปด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอกดรับก่อนนะคะ เหมือนเศษก็รวมได้แล้วอีกหนึ่งนะคะ เพราะขี้จะใช้แลกทั้งหมด สี่สิบ ไง ตอนนี้สูงไปแล้ว สามร้อยสามสิบ เลยเหรอ กดเพลินมากทุกคน เพชรแดงจะอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ อันนี้รวบรวม นี่ได้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ครบ สี่สิบ แล้ว พักสุ่มก่อนนะ เดี๋ยวเราไปแลกของรางวัลกันนะคะ ชุดมัน สิบ นะ สามชุดก็ สามสิบ เนาะ หน้ากากอีกหัวอีก โอเค สี่สิบ พอดี กดรับของรางวัลนะคะ สุ่มเท่ากับแลกนั่นเองนะจ๊ะ ไม่ออกเลยของแดงรอบนี้ สามร้อยสามสิบ ครั้งด้วยกัน โอ้โห เยอะนะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่คือราคามันไม่แรงไง มันก็เลยดูเหมือน เหมือนไม่เยอะ สรุปสุ่มไปนะคะ หกพันหกร้อย ยู ซี สามร้อยสามสิบ ครั้ง ได้เพชรแดงมา สิบหก ชิ้นนะ ตีไปก็คือได้ชุดมาประมาณ หนึ่ง เซตนั่นเองนะ ใครสุ่มอะไรได้อะไรกันบ้างมาคอมเมนต์กันด้วย หรือว่าสุ่มแล้วได้ของแดงเลยไม่ได้แลกก็มาบอกกันด้วยนะ จะได้รู้ว่าเออเขาเอาของแดงเข้าไปให้เราได้สุ่มด้วย ไม่ใช่ว่าแลกอย่างเดียว <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย